สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Honda Civic นะครับเป็นตัว FE RS นะครับล้อตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าถามมาบ่อยนะครับขายได้เรื่อยๆนะครับล้อตัวนี้นะครับติดมากับรถ Civic FE ตัว RS เป็นล้อสีรมดำนะครับแต่ถ้าเป็นตัว EHEV เนี่ยลายนี้มันจะไปอยู่ใน EL Plus นะครับที่เป็นล้อลายเบสแหละแต่เป็นหน้าเงาหน่อยนะครับแล้วก็อีกโทนสีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับเป็นขอบ17 กว้าง 7 นะครับ offset 45 นะครับสวยงามชัดเจน นะครับ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Honda 5 รูมาตรฐานได้ทุกคันนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ